เอาละครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับ มาเต้นแล้ววันนี้ผมเล่นเกม NBA Infinite อีกแล้วนะครับผมว่าผมชักจะเริ่มติดเกมนี้แล้ว อันนี้ก็มีคนขอเข้ามากันเยอะนะครับว่าให้ผมเล่นเกมนี้ต่อได้ไหมผมก็น่าจะเล่นต่อไปเรื่อยๆแหละเพราะว่า มันไม่ค่อยมีเกมอะไรเล่นอ่ะผมก็เลยน่าจะเล่นเกมนี้ยาวๆแหละ ผมว่าเดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่ผมเล่นเลยนะครับผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาเริ่มเกมแล้วแล้วเพื่อน rebound ได้ด้วย
The offense is moving up the court.
แล้วอย่างนี้ผมมาเล่น hoop ไปโอ้โหแต่เพื่อนรับไม่ได้ไม่
That was a successful pick and roll right there.
เป็นไรครับผม คนเรามีผิดพลาดกันได้ แล้วผมโดดแล้วของผมไม่ได้โดดจับกบเลย เปล่า
He steps back to create space.
แล้วตอนนี้ผมมาปิดเขาอันนี้ผมมาปิด
Great pass.
เอ้ยแล้วผมพูดอะไรของผมเนี่ย
A forced shot, and it hits the rim.
โอ้ โหแล้ว เพื่อน rebound ไม่ได้ไม่เป็นไร ขออย่าเพิ่งเสียลูกพอ
Only a few seconds remaining.
แล้วผม steal ไม่ ได้ด้วย
They'll need to make a move soon.
โอ้โหโล่งๆอย่างนี้เข้าไปเนี่ย
That shot was off the mark.
ดีนะไม่เข้าเอ้า หรือว่าฝั่งเรา rebound ได้ แล้วผมโอ้โหผมพลาดเฉยเลยว่า ไม่น่าเดินออกมาเลย ตะกี้แบบสองจิตสองใจอยู่แบบนึกว่าเขาจะหลอกชุดหรือเปล่า
Nice pick and roll.
แต่โดนเฉยเลย
It's a steal.
ไม่เป็นไรครับผม แล้วเพื่อนเรา dunk โหด
Zion is the embodiment of technique in a monster package.
จัดเอาเรื่องเกิน แล้วนี้นะผมเดี๋ยวผมต้องพยายามกันเขาก่อน พยายามปิดนะครับผม
Great pass.
แล้วเดี๋ยวฉายตามองเพื่อนไปด้วย ถ้าวิ่งมาใกล้ผมนี่ว่าผม steal เลยนะ
Ball hits the shot for two.
โอ้โหแล้วโดน3แต้มด้วย อย่างนี้ผมต้องทวงคืนให้เพื่อนละ เรายับหลอกไปก่อนปุ๊บเหมือนตัว
He steps back to create space.
เล่นไม่ได้อ่ะ <laughs> เขาปิดไกลเกิน เราจะเล่นซะหน่อย ชงให้เพื่อนไปหน่อยแล้วกันสวยจัดแต่
A forced shot, and he grabs the rebound with ease.
เพื่อนยิงไม่เข้าไม่ เป็นไรครับผม ปึ๊บล้อหลอก
He makes the pass after taking this game went down to the wire.
ล้อหลอกแล้วให้เพื่อนเล่น แต่เหมือนเพื่อนจะเล่นยาวไปหน่อย อุ้ยสวยอะนะโอ้โห
Great pass. Where was the defense? Somebody hit the snooze button.
ชุดคมจัด ชุดคมจัดครับพ่อหนุ่ม
That was a successful pick and roll right there.
หลุดไหมเนี่ยหลุดไหมเนี่ยอย่าหลุดนะเพื่อน ปึ๊บแล้วผมติวอะไรผมวะเนี่ย พยายามกันก่อนนะครับผม แล้วตบโผล่ไปที
Not a good shot.
นึง
He forced that one.
ตบลงไปทีนึงครับอันนี้ตบโผล่แบบเขาเสียขวัญแล้วแล้วส่งไปให้เพื่อนก่อน สวยจัด
Perfect vision.
อุ้ย ตะกี้ติดเหลืองแต่เพื่อนชูดเข้า
Nice assist. The offense is moving up the court.
โหด เกิน ปุ๊บโอ้โห
That shot was off the mark. He grabs the rebound with ease.
ตะกี้แบบ เขากลัวไงเขากลัวแล้วตะกี้ผม วิ่งมากันสองคน
It hits the rim but doesn't go in.
ปุ๊บขอ อนุญาตเมมก่อนปุ๊บ
He passes. That's a missed shot.
โอ้โห step back ผมไม่เข้าอะไรวะเนี่ย
Nice pick and roll.
ไม่ได้แล้วจังหวะนี้ไม่ได้แล้ว step back ไม่เข้า การก่อนโอ้ยหลุดไปเนี่ยอย่านะเพื่อนอย่าหลุด โอ้โห
Ball hits the three-pointer.
ไม่ทันว่ะ ผมวิ่งมาไม่ทันอ่ะสงสัยต้องเพิ่มขาให้สักขาหนึ่งแล้วเป็น3ขา <laughs> อยาก ปุ๊บ เพื่อนโดดเป็นจิงโจ้เลย
Great pass.
จังหวะนี้เพื่อนต้องเอาแล้ว โอ้โหตะกี้โล่งจัด นึกว่าเพื่อนจะเล่น
This game went down to the wire.
ตรงไม้ผมมันก็ได้นะ
Zion is the embodiment of technique in a monster package.
สวยจัด แต่ดังสวนไป ยังโหด เพื่อนดังยังโหดอะดูภาพช้านะผมโอ้โห ถึงกับต้องกระเด็น โหดเกิน โอ้ยกดไลค์เพื่อนไม่ทัน เดี๋ยวเล่นก่อนนะครับผม อันนี้ผมก็พยายามปิดเข้าไปนะครับผม
That was a successful pick and he steps back to create space.
ปุ๊บ เหมือนฝั่ง นู้นเขาจะเล่นกันเป็นระบบแล้วโดน
Looks like it's a no-scoring zone.
ตบไปทีนึง แต่ผมบล็อกไม่ทันนะเพื่อนบล็อกได้
He passes.
ตะกี้ผมบล็อกเร็วไป แล้วโล่งๆอย่างนี้เ ข้าชัวร์เพื่อนโหด
Perfect vision.
เกินชนะแล้วมั้งเนี่ยเหลือ1วิสุดท้ายผมปล่อยเลยละกันนะ
Nice assist. Great teamwork. What a great game!
สวยจัด อันนี้เพื่อนก็ได้ MVP ไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสกอร์กันนะครับผม แล้วผมเปลี่ยน rank ด้วยเป็น rank IV ดีนะเพื่อนแบกตานี้ตาสุดท้ายพอดีด้วย โอ้โห อันนี้สกอร์นะครับผม <laughs> ผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลยที่ว่า เดี๋ยวไปดูตาต่อไปกันเลยนะครับผมเอาแล้ว แล้วผมด้วนผมจะเล่นตัวอะไรดี โอ้โหแล้วเพื่อนลงเอยอย่างนี้ผมก็ต้องเล่น PG อยู่แล้วแล้วจะเป็นใครไม่ได้นอกจากลาเมโลถึงตัวผมจะทำอะไรไม่ค่อยได้ก็เหอะ <laughs> อันนี้ก็ มาตาท้ายละ
All the players are ready. Get ready for the game to begin.
ตาท้ายของวันละ โอ้โหแล้วเพื่อน rebound ไม่ได้ไม่
The offense is moving up the court.
เป็นไรครับผม โอ้ยผมตบลงไปทีนึง
That was a successful.
ตะ กี้ผมตบขู่ไงผมตบขู่
How did Zion pull that off? Unbelievable.
ผมตบขู่ขวัญเขา ให้เขากลัว แล้วเพื่อนดังอันยังโหดอ่ะโอ้โหวิ่งโล่งๆเลย ผมชอบท่าดีใจว่ะ
Great pass.
ถ้าดีใจยังปั่นอ่ะ แล้วผมตบขู่ไปทีนึง2ที3ที ตอนนี้เขาขวัญเพราะว่าแล้ว4ที
Not a good shot.
เนี่ยถ้าได้
He grabs the rebound with
ผมไม่ตบขู่นี้เข้าไปแล้วเนี่ยลูกตะกี้เนี่ย
Only a few seconds remain. A forced shot, and it hits the rim.
เฮ้ย โด นไปก่อนเลยนะครับ 4-2 มา แล้ว ล้อลอกไปทีนึงหมุนตัวแล้วดังอัดเข้าไปโอ้โห
Nice pick and roll. LaMelo changes direction and drives inside.
เลี่ยงเกิน ตะกี้ต้องแบบภาพช้าภาพช้า แล้วผม replay เข้ามาใหม่ด้วย ตะกี้เฟี้ยวจัด
Nice pick and roll.
แล้วผม dunk อัดโคตรโหด
LaMelo changes direction and drives inside.
โอ้ โหเกินไป แล้วจังหวะนี้ โอ้โห ผมโดนสกรีนว่ะเฮ้ย ผมโดนสกรีนตะกี้นี้
That's a missed shot.
ยังดีนะไม่เข้า ผมปล่อยอาคมไว้ตะกี้นี้ แล้วผมโดดจับกบอีกแล้วครับผม โอ้โห แล้วโดน dunk อัดอย่างนี้ ผมขวัญผวาเลย โดน dunk อัดอย่างเงี้ย ไอ้เอ๊ะผมชอบเลยแบบท่า dunk อย่างเงี้ย
Jimmy Butler's performance on the court
ท่า dunk แบบหมุนควงสวัสดหรืออะไรพวกเนี้ยแบบ
is silencing his critics.
หมุน 360 องศา dunk อย่างเงี้ย ผมชอบเลยแบบโคตรเฟี้ยวอ่ะ
Looks like it's a no-scoring zone.
ถ้าในชีวิตจริงแบบ ผมก็อยาก dunk ได้อย่างนั้นเลย
He passes. He steps back to create space.
เอาละปุ๊บ โอ้โห
Not a good shot.
ตะกี้
He forced that one up.
ผมพลาด ผมไม่ได้กะจะยิงนะ ผม กะ
And Tatum can take over the game in those clutch moments.
จะส่งให้เพื่อน แต่กดไม่ติด มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ช่วงนี้ผมกดไม่ค่อยติดอ่ะ แต่ผมก็พลาดเองละ แล้วผมลากมาหาเพื่อนเฉยเลย
That was a successful pick and roll right there.
สวย สวยจัดเพื่อน
Butler hits the shot for 2 points.
โหดเกิน ภาพช้านะผมไฮไลท์ปุ๊บ โอ้โห สองคนเอาไม่อยู่เพื่อนก็โหดโพด
The offense moving up the court.
อันนี้ผมต้อง อันนี้เราเป็นฝ่ายกัน ละ เดี๋ยวต้องพยายามกันกัน
He passes.
พยายามวิ่งตาม โอ้โห
George's mid-range shot is lethal.
ผมวิ่งตามไม่ทันว่ะ ไอ้ตะกี้ผมไม่ได้ติดเล่นนะผมวิ่งตามไม่ทันจริง แล้วผมหมุนตัวอีกรอบ แต่รอบนี้ใช้ไม่ได้ และเล่ฮูไป
Easy bucket.
สวยจัด ยังดีนะเพื่อนเขาปิดแต้มได้ เล่ฮูเหมือน พอมีคนมายืนขวางแล้วแบบมัน จะไม่ค่อยดังให้เท่าไหร่
Nice pick and roll. A forced shot, and Tatum grabs the rebound.
มันดังแหละแต่ว่าแบบมันติดคนไง มันก็เลยแบบเป็นสภาพงั้น
There's only a few seconds remaining.
แล้วผมตบ
Not a good shot.
ไม่ทันด้วย
He forced that one up. Great pass. That just off the mark.
สวย จัดโอ้โห ไม่เข้า ถ้าเข้านี้โหดเกิน ปุ๊บ
Ball hits the three-pointer.
สวยจัด แล้วผมชู3แต้ม นานๆทีจะมีให้เห็น ปกติแบบผมจะมายืน ตะกี้ให้เพื่อนหรืออะไรพวกเนี้ยก็เลยแบบไม่ค่อยได้ยิงเท่าไหร่ครับ
Tatum hits the shot for 2 points.
สวยจัด แล้วเพื่อนโล่งๆ
Butler hits the shot for 2 points.
เพื่อนเขาเล่นเก่งนะน่ะ ยังดี นะยังมี
He passes.
เพื่อนแบก ถ้าผมเล่นผมว่า น่าจะเล่นแพ้บ้างชนะบ้างแหละ ไม่ น่าแบบชนะรัว
He grabs the rebound with ease.
ๆ เดี๋ยวส่งไปให้เพื่อนก่อน สวยจัด
Forced shot, and it hits the rim.
แต่ไม่ เข้า ปุ๊บ
Not a good shot.
ยังดีนะ ติดแดง
He forced that one up. Easy point with no coverage.
โอ้โห แล้วโดน 15-15 ตะกอเท่ากันอย่างนี้
That was a successful pick and roll right there.
ต้องดูที่ วัดที่เหลี่ยม
He passes.
มาให้เพื่อนก่อน แล้วเพื่อนเข้าไปดังหรือเปล่า อ๋อ นึกว่าจะเข้าไป
Butler hits the shot for 2 points.
ดัง
The offense is moving up the court.
พยายามกันกันโอ้ ย
This game went down to Paul George with a big-time three-point shot.
โอ้โห โอ้โห โดน 3 แต้ม เหลือ7 วิสุดท้ายอย่างนี้
That quick crossover took the defender's ankles.
ปึ๊บ ปึ๊บ
Ball hits the shot for 2 points.
สวย สวยจัด ดูภาพช้านะครับผม อันนี้แบบช็อตพลิกเกม ช็อตพลิกเกม เจอช็อตพลิกเกมตาท้ายเข้าไป เรียบร้อยเลย
What a great game!
ยินดีนะแต่เขาชวนไม่เข้า ยินดีนะฝั่งนู้นเขาชวน3 แต้มไม่เข้าอ่ะ ถ้าเข้าผมน่าจะแพ้ โดนช็อตพลิกเกมผมไปเรียบร้อยเลย 19-18 นะครับผม อันนี้ผมว่าผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้างั้นบ๊ายบายครับ